สวัสดีวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ ช่วงนี้จะสังเกตว่าทำไมขนุนปิดไฟอัดคลิปนะคะ เนื่องจากว่าไฟที่บ้านขนุนเสียนะคะ เพราะว่ามันมีคนหิวแสงแล้วก็แดกแสงไปแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ้าววันนี้วันที่ 7 สิงหาคมนะคะ มีนัดชุมนุมนะคะ นัดเวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงนั่นเองนะคะ ณ ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนเคลื่อนย้ายขบวนเนี่ยไปหน้าพระบรมมหาราชวังนะคะ หรือหน้าวัดพระแก้วนั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มที่เข้าร่วมการชุมนุมเบื้องต้นเนี่ยประกอบด้วย 1. คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 2. นักเรียนไทย 3 นักเรียนไทยเนี่ย2นักเรียนไทยเนี่ยไทยไม่มียอยักษ์นะคะ สระไอไม้มลายแล้วก็ทอทหารนะคะ 3. กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย หรือย่อเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า DRG นะคะ 4. ขบวนการริมสระโอ้ น่าสนใจ 5. เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย 6. ทะลุฟ้า 7. เยาวชนปลดแอก 8. ศาลายาเพื่อประชาธิปไตย 9 สหภาพคนทำงาน 10. Supporter Thailand นะคะ นี่คือ 10 กลุ่มที่อยู่ในช่วงที่เบื้องต้นในการเข้าร่วมม็อบครั้งนี้อาจจะมีกลุ่มอื่นด้วยนะคะ ก็ใครว่างก็ไปได้นะคะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะศาลแพ่งสั่งคุ้มครองชั่วคราวชี้จำกัดสิทธิเสรีภาพเกินเหตุห้ามนายกใช้ข้อกำหนด 29 ออกตามพรกฉุกเฉินมาตรา 9 นะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเรื่องการกำจัดสิทธิเสรีของสื่อมวลชนนั้นเป็นอะไรที่แบบว่า ขัดกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสากลหรือไทยหรือรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะ โดยที่ศาลแพ่งก็สั่งคุ้มครองชั่วคราวนะคะยังไม่ใช่คุ้มครองเต็มที่นะคะ ก็มาดูกันว่าจะคุ้มครองสื่อในประเทศไทยให้มีการเสนอข่าว จริงได้แค่ไหนนะคะ การที่ รัฐบาลเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เพื่อที่จะปิดปากสื่อโดยเฉพาะนะคะไม่อยากจะให้เรื่องราวต่างๆที่เป็นผลเสียต่อรัฐบาลเนี่ยออกสู่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งออกสู่สากลนั่นเองนะคะกลัวความจริงนั่นเองนะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งโรมเปิดเอกสารทบสั่งจำคุก10 เอก เพราะชู3นิ้วโพสต์ด้อยค่ารัฐบาลลง TikTok นะนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอัปยศอดสูมากๆเกี่ยวกับ รัฐบาลชุดนี้แล้วก็เกี่ยวกับของทัพบกด้วยของทหารด้วย เพราะว่าใน 10 คนนี้เขาเหมือนจะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายของทหารแล้วก็ฝ่ายของรัฐบาลมีการชู3นิ้วลง TikTok พูดไงว่าเขาอ้างว่าด้อยค่าจริงๆเขาไม่ได้ด้อยค่าเขาพูดความจริงเขามีสิทธิ์ที่จะสนับสนุนฝ่ายคิดต่างทหารแล้วก็ฝ่ายคิดต่างของรัฐบาลประยุทธ์แต่ มันก็อยู่ในแฝงเผด็จการของกลุ่มนี้นะคะที่ไม่สามารถแสดงออกได้ก็มีการสั่งจำคุก11คนนั้นนะคะ มันก็ยังอยู่ในเผด็จการอยู่ดีนั่นเองนะคะ ขอให้11คนนั้นนะคะปลอดภัย นะ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนครบาลย้ำตำรวจบังคับใช้กฎหมายหากสถานการณ์ม็อบรุนแรงเพื่อรักษาสถานที่สำคัญของประเทศชาติม็อบนะไม่ได้รุนแรงนะ มันเกิดจากคฝ.เนี่ยตำรวจเนี่ยสร้างสถานการณ์ให้มันรุนแรงเพื่อที่จะอ้างในการใช้ กระสุนยางอ้างในการใช้ แก๊สน้ำตาหรือไอ้รถจีโน่เนี่ย มาฉีดประชาชนต่างหากนะคะก็รู้อยู่ว่าม็อบเนี่ยเขามาชุมนุมเรียกร้องรับฟังเขาก็จบแล้วนะ ก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขแต่ก็ไม่เลยนะคะก็สร้างสถานการณ์โดยการ ใช้ตำรวจคุมฝูงชนเนี่ย มาสร้างสถานการณ์ให้มันเลวร้ายขึ้นแล้วก็อ้างที่จะใช้ความรุนแรงอ้างที่จะใช้กฎหมายจริงๆแล้วความรุนแรงมันอยู่ที่ตำรวจคฝ.นั่นเองนะ ก็ทุกคนก็รู้ดีนะเราก็สังเกตเห็นว่าสังเกตว่า ม็อบ ยุคนี้ยุคประยุทธ์เนี่ยทำไมตำรวจถึงได้ทำเกินกว่าเหตุจังนะ อ่ะก็เพราะมีผลประโยชน์ไงเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์และสร้างความชอบธรรมให้กับประยุทธ์นั่นเอง อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะตำรวจไม่กลับดักถึงหน้าบ้านเพนกวิน ส่งสาร ประชาชนนะก็ก่อน7 สิงหาไม่ว่า วันนี้จะเป็นอย่างไรไทยก็ไม่มีวันเหมือนเดิมนะคะ คือตำรวจพยายามที่จะไปดักน้องเพนกวินนะคะ แต่น้องเพนกวินเนี่ยก็ได้สงสารว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขาจะถูกจับไม่ว่าเขาจะหายตัวไปหรือไม่ได้ไปร่วมม็อบนะคะแต่ประเทศไทยก็ไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็แน่นอนสิคะขนาดความศรัทธายังไม่เหมือนเดิมนะความรู้สึกของประชาชนก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะทำตัวของตัวเองนะคะเราช่วยไม่ได้นะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเพนกวินด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ไป ชุมนุมกันวันนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะคะอีแก่แน่งน้อยนั่นเองนะคะ ผู้เจอดราม่าในการฉีดวัคซีนเข็ม3นะคะ ที่ไปลัดคิวบุคลากรด่านหน้าแต่ตัวเองเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นบุคลากรด่านหน้าเพียงเพราะว่าตัวเองนั้นไปแค่ไปส่งของไปรับของไปตามจุดต่างๆ ไปบริจาคของแค่นั้นเองนะคะอันนั้นเขาไม่เรียกว่าบุคลากรด่านหน้านะคะถ้าพูดแบบนี้เขาเรียกว่าบุคลากรหน้าด้านนะจ๊ะ ก็ได้ลาออกจากที่ปรึกษาผู้ว่าพิษณุโลกนะคะขนุนขอแนะนำให้ลาไปตายเลยก็ได้นะจ๊ะ มันรกโรคนะคะไหนๆก็แก่แล้วนะจ๊ะนะอีแก่แน่งน้อยนะจ๊ะ โอเควันนี้ข่าวไม่เยอะมีแค่นี้นะคะเจอกันค่ะ